สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยุทธ JO ทู official นะครับ มื้อนี้คือเก่านะครับ มาสระว่ายน้ำคือเก่า มาเบิ่งเด็กหน่อยว่ายน้ำครับผม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองขยับเร็วๆสิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอึ๊บ อ่าพร้อมนะ ที่อึ๊บหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองขยับเร็วๆยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอึ๊บ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ มาโดนและบ่ ฮะ มาโดนและบ่ โดนแล้ว มาแต่อีกโมงลูก บ่ายเท่าไหร่
บ่ายหนึ่งค่ะ
บ่ายหนึ่ง น้ำเย็นเลย มาแม่ มาแม่ อ่าพร้อมนะ เจอึ๊บหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ขยับเร็วๆ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อึ๊บ หาใหม่นะ พร้อมยัง เฮ้ยอึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อึ๊บ ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ